จันทร์กระจ่างฟ้า นภาประดับ ด้วยดาว โลกสวย เนรมิต ประมวลเมืองแมน ลม โชยกลิ่น มาลากระจายดินแดน เรียม นี้ แสง นึงถึงน้องนวลจันทร์ งามใด หนอ จะพอ ทัดเทียบเปรียบน้อง เอา น้อง อยู่ด้วยและช่วยชมเดือน โลกจะ เหมือน เมืองแมนแม่นแล้ว นวล ขอบคุณค่ะ
พริ้วหวานจริงๆ เลยนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ
ต้องขอบพระคุณมากๆ เลยค่ะ คุณพี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินลงไปส่ง
จริงๆ แล้วอยากจะฟังเพื่อคุณมากเลยนะคะ ได้ไหมคะ คือพี่เนี่ยเคยเป็นนักร้องดนตรีไทยในวงดุริยางค์ของวัดวชิระมันช้านาน แล้วก็ร้องเพลงไทยได้ไพเราะ โดยเฉพาะเพลงคิดถึงเพื่อคุณ อีกสักเพลงไหมคะ
เพิ่ม